กูเอาเบอร์หนึ่งเนี่ยลุยแล้วไอ้เหี้ยเอาเบอร์หนึ่ง หามันนี่ไงยิงกูเต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวไปคอยดูนะ
ไอสัตว์สับสิ เรียบร้อยล้ม
นี่หลังคาสามตัวพ่อ เอาหนึ่ง
หลังคาสามตัวเลยอะ
ตายแล้ว
กูอัดมาชั่วโมงครึ่งอะนะ
ยูทูบไปเหรอ เออเนี่ยนะเฮ้ยเจมฝั่งเป็นปะวะ
ใช้ไม่ได้ฮะใช้ไม่ได้นิสัยใช้ไม่ได้ขนาดเรา
อะไรใช้ไม่ได้มึง
ก็
ลองกดแม็กแกนสีเทาเรื่อง
นี่กูบันทึกเกมมาชั่วโมงครึ่งอะนะ
แกนสีเทาเรื่อง
มันก็ดูเดี๋ยวมันก็ดูแล้วกันว่าใครใช้ไม่ได้
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ดีกว่า
เก่งอะนะ
นั่งมีแรงยังเข้าเลยโอ้อันนี้ไม่ถูกวะ
มันก็ดูรู้แล้วกันว่าใครใช้ไม่ได้
ไปหมดละไปหมดละ
ไอ้จริงมันหายไปไหนวะนี่ไง
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนเรื่อง
มันมาอ้าตัวดำกูแล้วเอาตัวมาลูกจ้าลูกจ้าพี่น้องสองตัว
เฮ้ยลงดิ
แซดเลยนะมึง แซดเลยนะ
เอาดิมีของอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยสัตว์
ดีนะกูพาโคโน่
โอ้ย
วิ่งอ้อมหลัง
กูได้แอดกูลบหลังกำแพงนะแอดสวย
ไม่
แอดหลังอ้อมหลังแอด
เอาไปมา
แอดหลบอุ้ย
โอ้ยติดโค
เรียบร้อย
สามดิ
โน่ไอ้เนี่ยดึงบอกไม่โดนว่ะ
กูบอกแล้วโคโน่โนนึง
ได้คิวอย่างนั้นน่ะเออ
ไอ้นั่นก็มัวแต่คุย
ติดโคโน่
เก็บสี่โชว์เลยเก็บสามเมื่อกี้
คืออะไรดีวะ
อ่ะ
เงินตบตามมันก็คือ คือตำน้ำไม่ได้ตำแป๊บเดียว
เดี๋ยวโชว์ให้เด็กมันดูสักหน่อยดิ
เจอม้วนโคโน่กู
โชว์ให้เด็กมันดูสักหน่อยอ่ะ
ไว้บอลแบกนะ วิ่งดันไปเลยไม่สนด้วย
แต่ละคน
ตักช่วยหน่อยดิ เก็บหัวเก็บหัวสี่ตัว
มันย่อยน้ำเงินเหรอ
ฮะ
มันย่อยน้ำเงินเหรอ
ตัวดิ ตัวหน่อยตัวหน่อย
เยอะอะไร
มันย่อยน้ำเงินเหรอ
ตัวมา
ย่อกับผีอะไร
เจอกูมาให้หมดเลย
ตัวมา
มาดิวะ
ตัวคนเดียวด้วย
เอาดิ
เก็บสี่โชว์เลยฟัง
ไปซ้ายชัวร์เลยเชียวไม่ไปไม่ซ้ายก็หลังคานั่นแหละ
โอ้ยเหี้ย กูเอาเบอร์หนึ่งเนี่ยลุยแล้วไอ้เหี้ยเอาเบอร์หนึ่ง หามันนี่ไงยิงกูเต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวไปคอยดูนะ
ไอสัตว์สับสิ เรียบร้อยล้ม
นี่หลังคาสามตัวพ่อ ดาวหนึ่ง
เอ๊ะ
หลังคาสามตัวเลยอะ
ตายแล้ว
ไม่
เบอร์หนึ่งที่อะไรเบอร์หนึ่งที่อะไร
ไม่พันยาวหรอก
โอ้โห อะไรเหี้ยมันก็พูดได้ดิ
ระเบิดลงมา
ปัญหาก็
จะบอกว่ามันชุบตัวกูไปแล้วนะ
เรียบร้อยหมด
บ้านไง จริงว่าโอ้โหชุบกูถูกเดียว
ไก่เอ็กไว้พวกเนี้ย
ไอ้นี่เลยว่ะ
ยิงได้สองสามตัวเอ็กแล้ว
หมดครับหมดหมด
เจอซองรัวกูสัตว์แม็กเจ็ด
ไม่ตี
ไอ้เหี้ยมึงว่าเขาจะรำคาญเหรอเนี่ย
ไม่
เอ๊ะว่าเอาไว้เหี้ยนี่ก็
เอาเรื่องมาเอาเรื่องมา
เอาเรื่องอะเอาเรื่องอะเออ
เขาบอกใคร
ว่าลูก
ไม่รู้ใครอะ
ไอ้เหี้ย
ว่า
น่าจะ
บอกแล้วใครใช้ไม่ได้นะ
รับฟังมา
ไอทีทีได้คิวอย่างวะนะอู้ได้สองคิวเองเหรอวะ
ไอ
เฮ้ยเอาวะ
ซีทีเหรอ
สู้น้ำเงินไม่ได้เลย
มัวแตะคุยกันไง
ซีที ไม่เก่ง
ไงวะ
อ่ะได้อีกแล้วอ่ะ <laughs> ได้อีกแล้ว
เอามาป้อนเนื้อหัว
ทีนี้สามตัวเลยว่ะ
เอ้ยมันมาฝั่งนี้มันมาฝั่งนี้
แต่ก่อนแต่ก่อน
เฮ้ยแม่งโอ้ยิงแรงจังวะ
เอาเลยเอาเลย
MP0 ที่อะไรเนี่ย
โอ้อยู่นู่นเลยเหรอ
เฮ้ยไง
สวย
มาเลยมาเลย โอ้โห MP0 แรงยิงแรงจัด
เอาเลย
สกินที่อะไรเนี่ย
โอ้
เอานี้เพื่อน
เอา เองอ่ะ
เจ็บสอง
หลัง
ดูหลัง
ไม่ใช่เหรอ
ก่อน
เอ้ยเหี้ยแบบนึง
ของไว้ด้วย
โลโล
มีตัวนึงไหนวะมีตัวนึงมันแอบเลย
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
MP0 แม่งยิงหัวตายมาก
เอ็นเกม
เอาระวังวิ่งเอากันเนาะ
เนี่ยมาทำตรงนี้ระเบิดตายหมด
อะไรของพี่ป่อนวะไอ้เหี้ยเรียกกู เรียกกูก็ไม่พูด
มึงวิ่งถือหมัดดิหมัดดิ เข้าโรงงานไปเลยวัน
ตั้ง
บอก
มันย่อน้ำเงินอ่ะ
นาย นายใจเอป่ะ
ใครย่อ
เฮียเนี่ย
ฮะ
นายใจเอป่ะ
ไปเจอแล้วนั่นน่ะข้างหน้า
เหี้ยอะไรล่ะก็ชอบผู้หญิงเนี่ยนะ
MP0 เฮียไก่มันไม่เหรอ
ใช่ป่ะ
ไม่ชอบผู้ชายอ่ะไม่ชอบผู้หญิงไอ้เหี้ย
พูด
เอ๊ะสัตว์
ไอ้แอดใจเกย์แหแอด
ไอ้เหี้ยอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยมันอยู่ดิเฮ้ยผม
ไอ้เบอร์อะไรเนี่ยเบอร์สามอะอย่าโม้
ว่ามันแจกเกมเลยครับ
เฮ้ยนู่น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 
ไอ้เหี้ยนี่มาเล่นเอ็มพีได้
ได้หนึ่งคิวโม้จัด
ไอ้กูขอ
มึงก็พาทำเป็นคุยอยู่นะ
เอาดิหายหัวจังหวะนี้ RUK
เลย
อ่ะดูดิดูดิดูดิ
เอาสมมติ
นี่ไหนวะเอานี่ไงเจ๊
กูเหนื่อยแล้วนะ
อายุโวซินูดาวหนึ่ง
โอ้
ดาวหนึ่งหมดตี้มาดิ หมดสามศูนย์ไอ้เหี้ย
ล่วง
ตามไปเลยอ่ะไม่กลัวด้วย มันไก่เกินไงเอาดิ
บอกอะไรไงอย่าให้พี่เอาจริง
เหรอ
ได้ยินเสียง
มาตาย
ไม่งั้นกูจะเป๊ะ
ตอนนี้ผมโชว์ ถึงหัว
เหรอ
ต้นเกม
อ่ะโชว์ให้ดูดิโชว์ให้ดูดิ
เหี้ยอะไรเหี้ย
ยิงหัวโง่
ตาย ชนะเลยตอนนี้
ยิงหัว
ในถ่ายเกมนี่
เก็บไปกี่ตัวแล้วโอ้สองตัว
หนึ่ง กูสี่ตัวไอ้
ไอเด็กบอกไม่รู้นะ
อู้เขาหัว 148 ไม่ตาย
มันไม่ค่อยออกมาเลยว่ะ
ไม่ติดคิวในธรรมชาติ
เฮ้ยบนหลัง
ดาวหนึ่ง ทำเลยทำเลย
เออบนหลังคาตัว
ตัว
แม่ตาย
นี้
เอาสิเอาสิมาสิ
ตอนนั้นไปตัด
อย่างเงี้ยไม่อย่างนี้
ไปเลยสวยดาวหนึ่ง
โอ้ยนี่ไงบนหลังคาตัวเอง
ก็บอกแล้วว่าบนหลังคา
โอเค
เรียบร้อย
ไปพยายาม
หมดตี้มาหัวแตก
เรียบร้อย
เฮ้ยผมพ้นผมได้หรอ
เรียบร้อย
สองแสน
ตึงหน่อยนะ
ว้านี่หน้าวอเลย
เปิดมาอย่างดีเลยเนี่ย
เข้ามา บนบ้าน
บนบ้าน
เลยเข้าเลย
โอ
บ้าน
บนบ้าน
เคโอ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 เคขึ้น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 
บ้านตัวเดียวตัวเดียวเข้าเลยบนบ้านตัวเดียว
บนบ้านบนบ้าน
มาตองโคงกูพร้อมแล้ว
ตามแม่งเลย
ฮะจะระเบิดจะระเบิด
มาดิ
เอ้ย
หมดหมด
หมด
โอ้4-0ไอ้เหี้ย
ที่เกินไปไหม
4-0ได้ชนะอีกแล้ว
จะได้อีกแล้วอ่ะ
MVP อีกแล้วอ่ะโอ้8 คิว
MVP อีกแล้ว
เฮ้ยบอลสามแล้ว
เฮ้ยได้เพิ่มอีก2ดวงว่ะ
ได้บอลสามเว้ยเฮ้ยมันได้3 คิวอ่ะไม่มีใครกดไลค์ให้เลย
โอ้ย ปวดหลัง
เออกดไลค์หมดเลยเงิน
นี่ แอดหนึ่งคิวอะ
เฮ้ยอะไร